สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจุดสุด อุ้ยอุ้ยอุ้ยติดติดติด
โอ๊ ย เหรอ
มันจะลงไป
<laughs> ของหนูกำลังจะถึงยอดแล้วนะ
อ่ะยอดค่ะ
เออ นี่แดงเลยทีเดียว
นะ วันนี้เราออกมานอกสถานที่กันนิดนึง
ใช่ค่ะหด
รับลมบริสุทธิ์
จะบอกว่าตาไม่สู้มากอ่ะ
ไม่สู้แสงเพราะว่าปกติออกแต่ตอนกลางคืน
<laughs> ไม่สู้แสงมาก ถูกต้อง
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องราวนี่เอาใจวัยรุ่นกันสักนิดนึง
อืม
เคยเป็นไหมช่วงวัยรุ่น
อ่า ยังไงคะ
แอบรักเพื่อน
แอบรักเพื่อนสนิท
แอบชอบเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้
อืม ก็มี
ย feel กุ๊กกิ๊กีงงีงิง
ม ม มี
เราไม่เคยเลยแอบชอบเพื่อนอะ
อืม
ไม่ชอบแบบไม่รุ่นพี่ก็มีรุ่นน้องมาจีบ
หรือไม่ก็แฟนคนอื่น
แต่ เอออะไรแบบเนี้ยแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เหมือนแบบ
อ๋อ
เพื่อนมากกว่ามาชอบเรา
อืม แต่เราไม่เคยไปชอบเขา
แต่เราไม่ได้คิดไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่าเขาเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยืเคยไหม
อืม อ ม คือเมื่อก่อนจะแอนตี้มากๆเลย ถ้าเกิดว่าเป็นเพื่อนแล้วมาจีบจะไม่เอา เพราะรู้สึกว่าเราอยากเป็นเพื่อนมากกว่า
ใช่ไหมเออ มันรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นเพื่อนอะ
อืมมันเป็นเพื่อนทำยังไงก็ไม่ยอมฝืนเท่าไหร่ก็ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
คือเหมือนแบบคนรอบข้างก็จะคอยเชียร์นึกออกไหมเชียร์ให้แบบอยากให้คบกันคบกันคบกัน
อืม
คือพยายามแล้วสุดท้ายก็ล่ม
ค่ะสุดแล้วถ้าแอบรักใคร
อืม อืม
เราไม่อยากเขารู้ตัว
ไม่อยากใช่ไหม
ใช่ป่ะ
อืม
ไม่อยากให้เขารู้ตัว
อย่าเผลอให้เขารู้ตัว
ก็อย่าแสดงอาการอะไรแบบนี้ออกไปเพราะว่ามันจะทำให้เสียเพื่อนนั่นแหละอย่างที่บอกว่าแอบชอบเพื่อนสนิทอะไรอย่างงี้เช่น
เช่น ถูกต้อง อืม อืมคือวันนี้เราจะมาพูดกันถึงประเด็นที่มีคนแอบรักเพื่อนสนิทแต่ว่าเหมือนเหมือนแบบอยากอยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
อยากใกล้ชิด
อยู่นานๆ
อยากเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ
เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเขารู้
แสดงตัวเออ
เออเขารู้เขาก็จะอาจจะ
เพื่อนอาจจะแบบ
ถอยห่างจากเรา
ถูกต้อง แล้วเราอาจจะเสียความสุขเล็กๆน้อยๆเหล่านั้น
ใช่ค่ะ
ดังนั้นวันนี้มาฟังนะคะลูกกวางกับพี่นุชพูดแล้วกันว่าทำยังไงดีถึงจะ ไม่ถลำมากจนเกินไป ไม่แบบปล่อยใจออกไปเยอะเกินไป
ค่ะ อ่ะมาดูข้อแรกเขาบอกว่า
อืม ค่ะ
ก่อนที่คุณจะแอบรักใครสักคนก็ต้องเผื่อใจเอาไว้ก่อนนะแล้วก็การที่ไปแอบรักคนอื่นเนี่ยนะคะส่วนมากส่วนมากนะ
อืม อืม อืม
อาจจะไม่สมหวัง
ถูก
อันนี้คือส่วนมากแต่บางส่วนน้อยก็มีแหละที่แบบว่าไปแอบแล้วพอเปิดเผยใจไปก็เอ๊ะฝ่ายนั้นก็แอบรักเราเหมือนกันก็มีบ้างก็มีบ้างแต่ว่า
ค่ะ ใช่ มีในหนังเกาหลี
มันก็เป็นส่วนน้อยเพราะฉะนั้นนะคะก็เตือนไว้ว่า
<laughs> ค่ะ
อย่าไปคาดหวังหรือว่าอย่าไปหวังอะไรมากมายเผื่อใจไว้บ้าง
อืม
เผื่อใจไว้เจ็บอย่าไปทุ่มเต็มร้อยอ่ะข้อต่อไป
อืม ถูกต้องหรือนะคะ อย่าทำตัวไปเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเขามากจนเกินไป
ค่ะ
นะคะ คือลึกๆเนี่ยเราก็รู้สึกชอบคนนี้แหละชอบมากเลย
อืม
หรือแบบบางทีเนี่ยเพื่อนอาจเพื่อนคนอื่นอาจจะมากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกับคนที่เราชอบ
อืม
แล้วบางทีเนี่ยด้วยความอารมณ์ที่เราหึงหวงอยู่ในอกเนี่ย มันเยอะจนเกินไปจนแบบทำไมทำ
ระเบิดออกมา อย่าไปยุ่งนะ
เออ
คนนี้แฟนฉัน
เออ
คนนี้คนของฉัน อะไรอย่างงี้ซึ่ง
เออหรืออะไรอย่างเงี้ย
คนนั้นเขาอาจจะไม่รู้เรื่องเลย เขาจะงง่ๆอ่ะฉันไม่เป็นแฟนเธอตั้งแต่เมื่อไหร่หรืออะไรอย่างงี้
ใช เออแล้วไม่ได้งงคนเดียวคนอื่นงงหนักเข้าไปด้วยอะไรเงี้ย
ไปด้วยค่ะ
เออ นอกจากคุณจะต้องแบบ
อย่าไปแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของจนเกินไปทั้งๆที่ยังไม่ได้เป็นอะไรกัน
อืมถูกต้อง ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง แต่บางคน
คิดเป็นฝ่ายเดียวอย่ามโน
ใช่ แต่บางคนเออ บางคนก็เก็บนะ
อย่ามโน อย่ามโน เออ นั่นแหละ
อ้าวร่วง
ค่ะต่อไป
<laughs> เออ คือคือเหมือนแบบอารมณ์แบบเนี้ย
ฮะ
บางคนเก็บนะ เก็บจนแบบบางทีแบบ
มันระเบิดใช่ปะ
คือแบบบางทีก็ร้องไห้ออกมาเฉยๆ โดยที่แบบคนอื่นก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร เป็นอะไรแต่บางทีก็พูดออกมาไม่ได้
อยู่ดีก็ อยู่ดีก็อิน อยู่ดีก็เศร้าอะไรอย่างเงี้ย
เออคือแบบเปล่าเราไม่ได้เป็นอะไรฝุ่นเข้าตาอะไรอย่างงี้
เออจ้ะอ่ะต่อไปนะคะ ห้ามทำตัวน่าเบื่อเด็ดขาด
ค่ะ
นะคะ เวลาที่คุณเจอคนที่คุณแอบรักนะคะ
อืม
ก็อย่าพูดแต่เรื่องของตัวเองทำตัวน่าเบื่อจนแบบว่า
อืม อืม
แล้วก็ที่สำคัญอย่าฉลาดทำตัวฉลาดจนเกินเหตุอีกนะคะ
อืม
บางทีบางครั้งก็ทำเป็นโง่บ้างใส่ซื่อบ้างเคยเห็นป่ะว่าเป็นนางเอกเป็นไงอะ
ใช่ ทำเป็นไม่รู้บ้าง
นางเอกก็จะแบบว่าใส่ซื่ออ่อนแอบ้างเป็นบางครั้ง
อืม อืม
อย่าฉลาดเกินไปโง่บ้างทำอะไรไม่เป็นบ้าง
อืม อืม
เขาจะได้มาแบบว่า
อืม สอนให้
มาสอนให้มาช่วยเหลือมานู่นนั่นนี่
มาแนะนำมาช่วยเออเออ
คืออย่าเก่งไปซะทุกเรื่องอะค่ะนะคะ
ถูกต้องนะคะ นะคะ แล้วก็ห้ามทำท่าทางที่บ่งบอกว่าคุณชอบเขา เพราะถ้าเกิดว่าเขารู้ว่าคุณชอบเขา เขาจะเปลี่ยนไปอย่างทันที อันนี้เรื่องจริงนะ
ใช่ เพราะว่าถ้าเขาไม่คิดอะไรเขาคิดกับคุณแค่ว่าเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นคนรู้จักกันแล้วคุณไปแสดงขนาดนั้นเขาก็จะแบบว่า
อืม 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 อืม
ถอยเลย
ถูกต้อง อาจจะแบบว่าถ้าเกิดว่าบางทีคุณเผลอหลุดออกมาปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
เขาจะ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนช่างสังเกตนะ เขาก็จะเริ่มแบบ เอ๊ะ เธอต้องมีอะไรกับฉันแน่ๆถ้าเกิดว่ามันทำบ่อยๆ
อืม
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนเขามั่นใจว่าคุณจะต้องคิดอะไรกับเขาแน่ๆเลยบางทีอันนั้นเนี่ยอาจจะแบบทำให้ถึง
ค่ะ เปลี่ยนไปเลย
ทางแตกหักจุดแตกหักได้นะอืม
ค่ะ
นะคะ
ต่อไปนะคะ ก็ห้ามไปพูดเรื่องผู้ชายคนอื่นให้เขาฟังอา
อืม
เขาอาจจะคิดว่าเราอะชอบผู้ชายคนนั้น ไม่ใช่ไม่ได้
อืม
ไม่ได้ชอบเขา
ใช่
ซึ่งมันจะเป็นการเสียผลประโยชน์และเสียโอกาสของคุณ
ถูกต้องคือผู้หญิงบางคนเออ
ถึงแม้ว่าผู้ชายคนนั้นน่ะ ที่เราคุยด้วยที่เราแอบชอบจะไม่
อืม
อาจจะยังไม่ได้ชอบเรา แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆเราไปพูดเรื่องผู้ชายคนนั้นนะเธอมันเป็นอย่างงี้
อืม อืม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 
ผู้ชายที่อยู่ข้างๆเราเขาจะคิดว่าเราอะชอบคนนั้นหรือเปล่า แล้วเอาเรื่องคนนั้นมาปรึกษาเราอย่างงี้
อืม อืม
เป็นการตัดโอกาสทางอ้อมผู้ชายที่เราแอบชอบก็จะคิดว่า
อืม
เออโอเค สบายใจได้ละ คนนี้ไม่ได้ชอบเราหรอก ไปชอบผู้ชายคนนั้นอืม
อืม อืม แล้วคงจะอาจจะหมดโอกาสสานสัมพันธ์กับเขาก็ได้นะคะ
ถูกต้องค่ะ
แต่ว่าก็จะมีแหละผู้หญิงหลายคนเนี่ยก็จะพยายามแบบว่าเหมือนอยากให้ผู้ชายคนที่เราแอบชอบหึงไง
อ๋อ
เขาก็จะพูดว่าเนี่ยมีคนนู้นคนนี้มาจีบนู่นนี่นั่น คืออยากดูเช็คปฏิกิริยาของผู้ชายคนนั้นว่าจะเป็นยังไง
เช็คได้เช็คได้นิดหน่อย แต่อย่าเยอะ
อืม ถูกต้องนะคะ
เออ นะคะ
และอย่าเพิ่งใส่เกียร์เดินหน้าไปนะคะ
ค่ะ
ค่อยๆเหมือนแบบว่าสนิทไปเรื่อยๆเรื่อยๆจริงๆความผูกพันอะไรไปเรื่อยๆมันก็สามารถก่อเกิดเป็นแบบ
อืม
ความรักได้นะ
ข้อนี้ข้อนี้ข้อหนึ่งสำคัญเหมือนกัน
อืม ข้อ
อย่านั่งใกล้เขามากจนเกินไปเพราะว่าเวลาที่คุณนั่งใกล้เขาถ้าคุณแอบชอบเขาอย่างเงี้ยคุณจะรู้สึกตื่นเต้นพอตื่นเต้นคุณก็จะแสดงอาการบางสิ่งบางอย่างมาทำให้เขารู้ว่าคุณแอบชอบเขานั่นเอง
อืม อืม อืมหรือบางทีแบบคุณอาจจะไม่ได้ทำปฏิกิริยาที่ทำให้เขารู้แต่อาจจะมีการเขินอายเกิดขึ้น มันก็จะเป็นจุดสนใจอีกว่า
อ่ะ
เอ้ามึงอายทำไม เอ้ยอายทำไมอ่ะ
นั่นไงนั่นไง
อายฉันทำไมเป็นอะไรแกบ้าหรือเปล่า หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เออ
เออ นะคะ ต่อไปนะคะเขาบอกว่าเวลาที่ไปเที่ยวผับหรือว่าคาราโอเกะกันเงี้ยนะคะ
อ่ะ อืม
ห้ามร้องเพลงที่เกี่ยวกับแอบรัก เพราะว่า
ใช่
มันอาจจะทำให้เขาสงสัยว่าคุณแอบชอบเขาก็ได้ เพราะมันเหมือนพอร้องเพลงมันก็สื่ออารมณ์เป็นเป็นการบอกในๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อยู่ดีมาร้องเพลงแอบชอบอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ป่ะเออเขารู้แน่
เออ อืมอืม ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิท
ไม่ได้นะคะ
อันนี้จะไปประกวด The Voice แล้วนะ
ค่ะ
เออ นะคะ หรือค่ะ เวลาที่เขาบอกกับคุณว่าคุณเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเขานะ อืม
อย่าทำหน้าไม่พอใจ
อืม อย่าทำหน้าไม่พอใจหรือว่าเสียใจเด็ดขาด ให้คุณแบบ จ้ะ เพราะว่าคุณเลือกที่จะ
ฉันดีใจที่ฉันเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณ
คือ คือหมายถึงว่าคุณเลือกที่จะแอบชอบเขาคุณเลือกที่จะรักษาสัมพันธ์ตรงนี้ที่เป็นได้แค่เพื่อนเอาไว้
เออ ค่ะ
คุณก็อย่าเสียใจถ้าเขาบอกว่าคุณคือเพื่อนที่เขาแบบชอบรักมากที่สุด คุณเพื่อนที่ดีมากที่สุด
ค่ะ
อย่าตีความว่าคำว่าเพื่อนรักมากที่สุด คือคนที่เขารักมากที่สุด
ถูกต้อง
เพื่อนกับแฟนไม่เหมือนกันนะคะ
จ้ะ
ทำแทนกันไม่ได้
ถูกต้องสุดท้ายนะคะ
อืม ค่ะ
ต้องความ เอ่อ เขาเรียกว่าต้องแสดงความเป็นเพื่อนที่ดีนะคะ
ค่ะ
ก็คือถ้าเกิดว่าเราต้องการให้เขาช่วยเหลือหรือว่าเขาต้องการให้เราช่วยเหลืออะไร
อืม
เราก็ต้องสามารถทำให้เขาได้นะคะ แล้วก็ได้อยู่แล้ว ก็ฉันเป็นเพื่อนของเธอนี่
อื
ฉันก็ทำให้เธอได้อยู่แล้วแหละ
ม
อะไรอย่างนี้นะคะ
ถูกต้อง นะคะ
อย่าพลาดนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากเสียเพื่อนสนิทไปนะคะเพราะว่า
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าสมมุติว่าจริงๆเป็นเพื่อนกันก็ดีเนาะเพราะว่าถ้าวันหนึ่งเกิดคบกันแล้วต้องเลิกลากันไป
อืม
มันก็จะมองหน้ากันไม่ติดเนาะสานสัมพันธ์กันไม่ได้ไปเปล่าๆนะคะ
อืม ใช่ค่ะ แต่บางคู่นะเขาก็ดีนะที่แบบเลิกกันไปแล้วก็ยังกลับมาเป็นเพื่อนกันได้
อ่ะ ก็ยังเป็นเพื่อนกัน
แต่ว่าเชื่อเถอะว่ามันก็
มันก็ต้องใช้เวลา
มันก็ไม่ใช่ทุกคู่เสมอไป แต่ว่าอย่างมากก็เกลียดกันเลย
ค่ะ
เพราะว่าการที่เราเลิกกันเนี่ยมันก็ต้องแสดงว่าเราไม่ได้รักกันแล้วเราถึงเลิกกันนึกออกไหมอืมนะคะ
ใช่ค่ะ อืม เพราะฉะนั้นความรู้สึกแบบเพื่อนรักอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าจะโอเคกว่า
อ่ะ อืม ใช่นะคะนะคะ ก็นะคะดูกันดีๆก็แล้วกันเนาะถึงเรื่องราวเกี่ยวกับความรักนะคะ ทุกคนก็สามารถมีความรักกันได้นะคะนะคะไม่ว่าจะเป็นความรักให้กับเพื่อน
ค่ะ
ความรักให้กับแฟน ความรักให้กับคุณพ่อคุณแม่นั่นเองค่ะ
ใช่แล้ว
แต่นะคะถ้าเกิดว่าอยากมีความรักที่แบบว่าสุขสนุกนะคะแล้วก็ความรักบนเตียง happy happy นะคะ
ค่ะ
ก็อย่าลืมละกัน vmplus นี่นะคะ
จัดไปนะคะ
นี่น้องอุตส่าห์ถือให้แบบยื่นมาให้ถือไม่ไม่ได้สนใจอะไรกับฉันเลย
อะไรเขาบอกว่า เขาบอกว่า ถ้าสมมุติว่ายังไม่ได้มีแบบว่าคนรักที่เราจะไปทำอะไรที่มันซาบซ่าก็ทานได้เป็นการบำรุง
อืม อืม ถูก
อุ๊ยหล่น
ถูกต้อง เป็นการบำรุงนะคะเออถูกต้องนะคะ
ดูแลตัวเองเออ
ให้แบบว่าฟิตปึงปังนะ
เออ ดูแลสุขภาพนะคะ
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ผู้ชายนะ ท่านไหนนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอาการต่างๆ ที่เกิดจากความเครียดทำให้น้องชายไม่แข็งหลังเร็วนะคะ
อืม อืม
ล่มปากอ่าว หรือว่าหย่อนสมรรถภาพทางเพศ
ค่ะ
มีความรู้สึกว่าช่วงนี้ฉันเริ่มจะทำการบ้านไม่แบบว่าไม่เต็มที่เลย น้องไม่ปลุกไม่ขึ้นเลย ก็จัดไป วี เอ็ม Plus นะจ๊ะ
ถูกต้องใช่แล้วค่ะนะคะ ตอนนี้หาซื้อได้ง่ายมากๆเลยค่ะ จะเดินเข้าวัตสันก็ได้ค่ะ หรือว่า เซเว่น Extra ที่มีร้านขายยาก็ได้ หรือโทรมาสั่งก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ศูนย์ แปด สี่ สาม หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง
น่ะนะคะ
อืม
แหม เวลาหมดเร็ว หมดอีกแล้วนะคะ
ค่ะ นะคะเนี่ยไม่เป็นไรเจอกับเราสองคนได้ใหม่ค่ะนะคะ ในเทปต่อๆไปกับรายการ
Joodsoodyod
ยอ
ยกสั่งค่ะ